สุขสบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้กะ <coughs> สิมาเฮ็ด ถังบำบัดน้ำเนาะพี่น้องเนาะครับผมเลี้ยงปูเลี้ยงปลาครับผมเป็นอ่างน้ำพุพี่น้อง ครับผม ถังซื้อมาแล้วพี่น้อง ใบละ100ครับผม อุปกรณ์มีถังนะพี่น้องเด้อถังครับผม โม่ซ้อพี่น้อง โม่ซ้อเจาะสว่านนี่พี่น้องเนาะนี่ครับผม อันนี้เป็นใส่ท่อหกหุนพี่น้อง ใส่ท่อน้ำเข้าน้ำออกหกหุนพี่น้อง ของงอพี่น้องมีของงอ งอสองตัวครับผม นี่ครับ แหวนลูกยางเด้อพี่น้องเด้อครับผมอันนี้หกหุนพี่น้อง โม่ซ้อกับประมาณเบอร์30เด้อพี่น้องเด้อครับผมนี่ ในซองเขาว่าเขียนเบอร์27มันน้อยพี่น้อง เบอร์30ทดลองหน่อยพี่น้องเนาะวันพอดีพี่น้อง มีใบเลื่อยพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นไอ้ กระจาดพลาสติกในครัวในหัวในสวนเนาะพี่น้องเนาะครับผมมาเฮ็ด มาว่างพี่น้อง ว่างแล้วมีสั้นหินสั้น หินกรวดนะพี่น้องเนาะมีฟองน้ำพี่น้องมีฟองน้ำครับผมมี ผามุ้งผาหยังครับพี่น้องหาแล้วแต่หาได้พี่น้องครับผม มาเฮ็ดกองน้ำครับผม มีน้ำสบู่น้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำสบู่เวลา สอดท่อนะพี่น้องเนาะให้มันลื่นๆให้มันง่ายๆพี่น้อง สิเริ่มเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม สิเริ่มเจาะเลยครับผม อันนี้ลู่น้ำเขาด้านบนครับผม อันนี้ลู่น้ำเขาด้านบนครับผม ด้านหน้าเอาจะเครื่องถังกับพ่อพี่น้อง แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อครับผม ขูดเอาขี้ออกจักหน่อยครับผม อันนี้ลู่น้ำออกครับผม น้ำออกสองลู่ครับผม อันนี้ลู่น้ำเขา นี่ครับแหวนลูกยางพี่น้อง จุ่มน้ำสบู่จักหน่อยครับผม จุ่มน้ำสบู่มันเข้าง่ายพี่น้อง ได้แล้วครับผมด้านบนครับผม อาจจะยัดยากจะน้อยนะพี่น้องเด้อครับผม ชุบน้ำสบู่ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวลู่น้ำเขาด้านบนครับผม ครับผมก็ PVC 6 คนพี่น้องตัดไว้กับประมาณจัก8 เส้นพี่น้องไม่เสียยากกว่านี้ก็ได้ครับผม จุ่มน้ำสบู่ได้พี่น้องเด้อจุ่มน้ำสบู่ครับผม อันนี้สอดของ่ายๆนะพี่น้องเนาะ อันนี้ลู่น้ำออกด้านล่างครับผมกะ แล้วแต่เสียวพี่น้องเนาะแต่ผมตัดเหลี่ยมๆนะพี่น้องให้น้ำไหลบางงามๆนะพี่น้อง มาจาก10 เส้นนี่พี่น้องแล้วแต่มักพี่น้อง จุ่มน้ำสบู่ได้พี่น้องเด้อครับผม จุ่มน้ำสบู่มันเขาง่ายพี่น้อง คร่าวๆได้ประมาณนี้ครับผมนี่ครับผม อันนี้ท่อน้ำออกไหลนี่พี่น้อง อันนี้ท่อน้ำเขาครับผม อันนี้ต่อด้านในนะครับครับนี่ต่อด้านในครับผมมีของงอครับ ครับต่อด้านในครับผมนี่ครับให้มาซุปกับตัวนี้พี่น้อง ปล่อยให้น้ำแล่นลงข้างล่างสุดพี่น้อง ปล่อยให้มันดันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องครับผมข้างในประมาณนี้ครับผม ก็สิเริ่มว่างนะครับผม นี่ครับผม เอาขันเก่าๆไปใส่เด้อพี่น้องเด้อครับผมว่างไปก่อนพี่น้อง ว่างลงไปเลยครับผม ว่างลงไปเป็นสันแรกครับผม ต่อไปก็จะเป็นตะแกรงพี่น้องเนาะตะแกรงพลาสติกพี่น้องหาได้เด้อพี่น้องเด้อ เอามีหยังเขาก็ดัดแปลงครับผม อันนี้ฝาชีครอบพี่น้อง สิมาเอามุงนะครับผมมุงเสียๆนะพี่น้องเนาะมาครอบครับผม กันเศษครับผม เศษใบหญ้าใบไหลนะพี่น้องเนาะให้น้ำมันสะอาดครับผม ให้มันได้โดนๆได้เปลี่ยนน้ำเท่านึงครับผม บำบัดน้ำเสียครับผม แบบประดิษฐ์เอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่พอได้เทสเอาพี่น้องดัดแปลงเอาครับผม เอายางในรถนี่พี่น้องมัดเลย นี่กรรไกรแหกจะน้อยพี่น้อง แหกมันจะน้อยเพราะว่ามันจะเป็นท่อข้างในสีลงนี่ครับผม ท่อด้านในสีลงนี่ครับผม ได้แล้วก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ครั้งแรกเป็นขันนะพี่น้องเด้อครับผมขันแล้วก็เป็นท่อพี่น้องเนาะนี่ ท่อน้ำไหลลงครับผมกับตัวนี้ลงไปแล้วครับ ผมข้างในชั้นแรกก็สิได้ประมาณนี้พี่น้อง ครับผม ต่อไปก็จะเอาฟองน้ำใส่ก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม มีฟองน้ำก็จะฟองน้ำใส่ก่อนครับผม ก็ใส่ข้างเทิงก็จะเป็นหินครับผม แล้วแต่ผู้ใดสิดัดแปลงเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผม ดัดแปลงเอาครับผม ต่อไปเป็นหินกรวดพี่น้อง หินกรวดครับผม หินกรวดก็จะเทลงไปเลยครับ สิประมาณนี้พี่น้อง ผม ครับ เบิ่งคร่าวๆ ก็สิประมาณนี้ครับผม นี่ครับผม เบิ่งคร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เคลียร์หินให้เสมอพี่น้อง ครับผม เคลียร์หินให้เสมอครับผม นี่เขามีหยังอีกที่มาวางใส่อีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อครับผม อันนี้ให้เบิ่งแบบคร่าวๆ เนาะพี่น้องเนาะ จะได้หาหยังมาใส่มันเต็มพี่น้อง เอาพวกถุงกระสอบปางกระสอบหยังก็ได้พี่น้องเนาะครับผม เป็นผ้าเศษผ้าหยังก็ได้ ผมจะไปใส่แบบมาสั่นหลายๆ ชั้นเนาะพี่น้องเนาะครับผม เวลาน้ำครับผม น้ำเข้ามาเนี่ยพี่น้อง ไหลลงมาหนุนครับผม ใต้พื้นพี่น้อง น้ำก็สิดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้นพี่น้อง ดันขึ้นมาถึงฮูนี่สองฮูนี่ก็สิออกมาพี่น้อง ออกมานี่เนาะพี่น้องเนาะครับผม มันก็ฝาปิดครับผม ก็คร่าวๆ ก็ประมาณนี้พี่น้อง คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง เก็บภาพถังบำบัดน้ำเสียพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม อันนี้ด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ด้านหน้าน้ำไหลลงพี่น้อง อันนี้น้ำไหลลงพี่น้อง น้ำไหลเข้าพี่น้อง น้ำไหลเข้าตัวนี้ครับผม น้ำไหลเข้าก็จะมีของงอพี่น้อง นี่ของงอครับผม ของงอก็เสียบใส่นี่พี่น้อง เสียบใส่นี่ครับผม คร่าวๆ ก็มาประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องครับผม มีประโยชน์เล็กๆ น้อยๆ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้พี่น้องเด้อครับผม ขั้นตอนต่อไปสิลองน้ำให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณครับ